หลังจากที่เซี่ยเหลียนได้ยินประโยคที่ว่า เต้าจางท่านนี้จะเลี้ยงสุราข้าสักจอกได้หรือไม่ เซี่ยเหลียนก็กระพริบตาปริบๆเลยค่ะ ตกตะลึงกับราศีอันเฉิดฉายโดดเด่นของบุรุษชุดแดง เพราะว่าไม่เชื่อว่าคนที่ตัวเองรู้สึกว่าทั้งหล่อเหลาแล้วก็โดดเด่น สวมชุดแดงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้น จะมานั่งอยู่หน้าตัวเอง แล้วก็กำลังคุยกับตัวเองอยู่ เซี่ยเหลียนก็คือเซี่ยเหลียนค่ะ ถึงแม้ในใจจะเต้นตึกตักตึกตักขนาดไหนอ่ะ แต่ว่าภายนอกอะค่ะ ก็ต้องแสดงสีหน้าที่สงบนิ่งไว้ สงวนท่าทีให้นิ่งที่สุดไว้ แล้วก็ตอบปฏิเสธไปอย่างสุภาพว่าตัวเองอ่ะงดสุรา จะให้มาเลี้ยงอ่ะไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเซี่ยเหลียนก็รู้สึกว่า ถึงแม้ตัวเองจะได้ละเมิดข้อห้ามใหญ่ที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว แต่จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้ละเมิดข้อห้ามเล็กน้อยอื่น ไม่ได้เด็ดขาด <laughs> แล้วก็พอพ่อหนุ่มชุดแดงเห็นแบบนั้นนะคะ ก็แบบมีท่าทีแบบไม่ยอมไปไหน ทำยังไงก็ไม่ยอมไป ไม่ว่าเซี่ยเหลียนจะแบบพยายามนิ่ง แล้วก็ว่าแบบหันไปมองทางอื่นไม่คุยด้วย ก็ไม่ยอมไปค่ะ ปักหลักจะอยู่ที่นี่ให้ได้ ถึงแม้เขาไม่เลี้ยงก็บอกเขาว่า อ่ะงั้นก็ขอนั่งดื่มของตัวเองคนเดียวเงียบๆตรงนี้ด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ย เซี่ยเหลียนก็แบบอ่ะเชิญ <laughs> อารมณ์แบบอ่ะถ้าไม่ไปก็ก็เชิญอะไรเงี้ย แต่ว่าเซี่ยเหลียนก็สงสัยว่า เฮ้ย ทำไมมันต้องพยายามอยู่ที่นี่ขนาดนั้น เพราะว่าที่อื่นๆเนาะยังว่างเต็มไปเลยนะ ทำไมต้องมาปักหลักอยู่ที่นี่ล่ะ เซี่ยเหลียนก็เลยแบบอดถามไม่ได้ค่ะ ก็เลยถามออกไปว่า ปกติแล้วอ่ะ เวลาเจอใครเป็นครั้งแรกอ่ะ ก็ขอให้เขาเลี้ยงเหล้าอย่างเงี้ย ตลอดเลยเหรอ <laughs> พอได้ยินแบบนั้นนะคะ พ่อหนุ่มชุดแดงอ่ะ ก็แบบแอบชอบใจยิ้มออกมาแบบว่านิดๆว่า อืม ก็จะไม่ปิดบังหรอกนะว่าโดยปกติอ่ะ คนทั่วไปอ่ะ ไม่สามารถเจอหน้าข้าได้หรอกนะ โอ้โห เซี่ยเหลียนรู้สึกว่า โห มันค่อนข้างที่จะจองหองมากเลยนะ น้ำเสียงที่ใช้เนี่ย แต่ถึงจะรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เซี่ยเหลียนกลับไม่รู้สึกว่า เออ คำพูดนี้มันน่าหมั่นไส้แต่อย่างใดเลย
ต่างคนต่างนั่ง ตัวเซี่ยเหลียนของเราเนี่ยค่ะ ก็พยายามรักษาท่าทีมองไปทางอื่น ให้ตัวเองอะดูสงบนิ่งมากที่สุด แล้วแบบจนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครพูดอะไรอะค่ะ ก็เป็นพ่อหนุ่มชุดแดงของเราที่นั่งเอามือยันแก้ม แล้วก็ถามขึ้นมาว่า อืม เต้าจ่างท่านนี้มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร มิทราบว่าควรเรียกท่านว่าอะไร เซี่ยเหลียนก็เลยแบบพยายามกุชื่อขึ้นมาสดๆ แต่ว่า เอ้ย ตัวเองก็ไม่ได้ทันคิดอะค่ะ ก็เลยตอบไปว่า ผู้น้อยแซ่ฮวา <laughs> แซ่วะ แล้วแบบ พอแบบฮวาเฉิงอะค่ะได้ยินแบบนั้นก็แบบ อ๋อ นักพจน์ฮวาก็เอ็นดูเสี่ยเหลียนแต่ก็เออตามน้ำไป เสี่ยเหลียนก็เลยถามกลับว่าเออคุณชาย ข้าควรเรียกท่านว่าอะไรดีอะไรเงี้ย อืม เออฮวาเฉิงก็เลยตอบว่างั้นก็เรียกข้าว่าซานหลาง พอเสี่ยเหลียนได้ยินชื่อนี้อะค่ะก็รู้สึกแบบเอ๊ะมันคุ้นจังเลยแต่ว่าคิดยังไงก็คิดไม่ออกก็เลยแบบอ่ะ ไม่คิดแล้วกันเพราะยังไงอ่ะคุณชายท่านนี้ก็อาจจะแบบกำลังแบบพยายามปกปิดฐานะตัวเองอยู่ก็ได้ก็ไม่อยากไปเซาซีอะค่ะแต่พอสังเกตดีๆอะ ก็เห็นว่าเอ้ย คุณชายท่านเนี้ยคุณชายชุดแดงท่านเนี้ยมีเปียผมเล็กๆน่ารักอยู่ข้างแก้มขวาแล้วก็ ประดับด้วยปะการังลูกปัดที่สวยมากเม็ดหนึ่งเป็นเม็ดเล็กๆผิวมันเรียบลื่นนะคะเจนรู้สึกว่าโหมองแวบเดียวน่ะรู้สึกว่า อืมมันต้องมีราคามากแน่ๆแล้วก็คุ้นตามากเหมือนเคยเห็นที่เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าคุ้น พอแบบฮวาเฉิงเห็นสายตาของเซี่ยเหลียนนะคะ ก็เลยถามว่า ชอบเจ้านี่งั้นหรือ แล้วพอพูดอะค่ะ ก็ใช้นิ้วเรียวขาวหมุนลูกปัดปะการังเม็ดนั้นเล่นเบาๆจากนั้นก็เข็นขึง ไม่รู้ยังไงเซี่ยเหลียนแบบมองอยู่ก็รู้สึกแบบเสียวแป๊ะ ที่หน้าอก เหมือนกับว่าส่วนของร่างกายถูกเค้นคลึงไปด้วยเช่นกัน เขาสะดุ้งและผงะถอยหลังอย่างแรง จนแบบโต๊ะข้างๆตกใจกันหมดเลยค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าฮวาเฉิงอะค่ะที่ตอนเนี้ยบอกว่าชื่อซานหลางเนี่ยนะคะ เออ ก็ไม่รู้สึกตกใจอะไร ค่อยๆช้อนตาขึ้นมอง แล้วก็ถามว่าเต้าจางท่านนี้เป็นอะไรไปหรือ แล้วพอพูดนะคะก็ทำท่าเหมือนแบบว่าเออจะเข้ามาช่วยประคองเห็นแบบนั้นเซี่ยเหลียงก็ตกใจบอกว่าไม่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 มีอะไรลูกลูกปัดนั้นแล้วก็แบบ เลิกลากมาก ซานหลางเลยบอกอ๋อ ตอนอ๋อเนี่ยก็ ก็ก็ยิ้มมุมปากอะค่ะก็รู้แหละว่าอะไรคืออะไรแล้วก็ถามกลับไปว่าลูกปัดนี่นะหรือ แล้วพอพูดนะคะเนี่ยอ๋อแล้วแบบนึกนึกภาพตามนะคะว่าแบบอ๋อยิ้มมุมปากแล้วมือก็แบบว่าเนี่ย บีบ เขาเขาบรรยายว่า เขาทั้งบีบทั้งคลึงลูกปัดปะการังที่ดูกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมิดนั้นอย่างหนักมือขึ้นไปอีก แล้วก็บอกเสี่ยเหลียนไปว่า นี่คือของที่ภรรยาสุดที่รักมอบให้ข้า เต้าจางเห็นว่าอย่างไร อ่ะเราเราบอกอีกรอบเราพูดอีกรอบคือ ตอนเราอ่านนะเราแบบโอ้ย ไอ้เจ้าเล่ห์ ไอ้เจ้าหมาป่า คือแบบตัวเองมือก็คลึงลูกปัดไปด้วยอะค่ะแล้วก็บอกเขาว่าแบบเนี่ยเป็นของของภรรยาสุดที่รักมอบให้ข้านะ เออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสี่ยเหลียนก็ตอบไปแบบ ล่องลอยมากว่าอ๋อดีดียิ่ง ความจริงแล้วเขาไม่รู้เลยว่าตัวเองพูดอะไรออกไปค่ะมือที่วางอยู่บนตักกำแน่นรู้สึกราวกับนั่งอยู่บนพรมเข็มอย่างไรอย่างนั้นอ้าวหึงละแต่ว่าไม่รู้ตัว ก็เห็นอยู่ว่า เออคนแปลกหน้าชุดแดงเนี่ยกำลังบีบเล่น ที่บีบเล่นอยู่น่ะคือลูกปัดกระจุ่มกระจิ๋มเม็ดนั้นนะคะ คือมันเป็นการกระทำที่แบบเขาบอกว่าธรรมดามาก แต่ว่าเซียเหลียนรู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกลามกอย่างนี้นะ ก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่ เซียเหลียนรู้สึกว่า ราวกับว่าสิ่งที่ถูกปลายนิ้วยึดกุมนวดคลึงช้าๆเบาๆจากนั้นก็เคล้นไหลวนและขยี้อยู่นี้ไม่ใช่ลูกปัดปะการังหากเป็นส่วนที่ไวต่อสัมผัสบางตำแหน่งบนร่างกายของเขา เซี่ยเหลียนรู้สึกหน้าร้อนเผาโดยไม่รู้สาเหตุลมหายใจถี่กระชั้นทรมานแทบจะทนไม่ไหวโหสงสารเซี่ยเหลียนอะ แล้วเซี่ยเหลียนก็ตกใจแล้วก็สับสนมากค่ะรู้สึกว่า นี่มันผิดปกติไปแล้วนี่มันผิดปกติอย่างแน่นอน เซี่ยเหลียนรู้สึกว่า รูปโฉมของบุรุษชุดแดงที่เรียกตัวเองว่าซาหลางผู้นี้ งดงามก็ส่วนงดงามแต่ไม่รู้ทำไมถึงให้ความรู้สึกดุจปีศาจที่ล่อลวงผู้คนอย่างบอกไม่ถูก ช่างน่ากลัวนักช่างน่ากลัวนัก เสียงระฆังเตือนภัยดังลั่นอยู่ในใจของเซี่ยเหลียนทันที เซี่ยเหลียน เซี่ยเหลียนพยายามตั้งสติครั้งที่เท่าไหร่เราไม่รู้ค่ะ แล้วก็แบบ พยายามจนแบบว่ารู้สึกว่าโอเคสามารถแบบมองหน้าซาหลางได้อีกครั้ง จนถามไปว่าขอเรียนถามคุณชายที่ท่านเป็นฝ่ายเข้ามาหาผู้น้อยตกลงแล้วด้วยสาเหตุใดกันแน่นี่ เออซาหลางเห็นเลยแบบนั้นแล้วก็แบบหัวเราะออกมาเลยแล้วก็กล่าวตอบช้าๆว่า สาเหตุที่ต้องหวาดระแวงปานนี้ก็ไม่มีอันใดหรอก เพียงแต่เห็นเต้าจ่างมีบุคลิกโดดเด่นสง่างามปานนี้ จึงอดรู้สึกชื่นชมไม่ได้เท่านั้นเอง หากข้าได้กระทำสิ่งใดที่เป็นการล่วงเกินท่านเขาวอนท่านโปรดใจกว้างให้อภัยด้วยแล้วกัน <laughs> โอ้ย เสี่ยเหลียนอะคิดอยู่ว่าจะเชื่อได้ไหมอะ แต่ก็คิดว่า น่าจะเชื่อไม่ได้ก็เลยแบบว่าเออ หันหน้าไปทางอื่น แล้วก็นึกในใจว่าไม่น่าเลยไม่น่าปล่อยให้คนผู้นี้มานั่งตรงหน้าแล้วก่อกวนความคิดจิตใจของตนสับสนปั่นป่วนเช่นนี้เลย